ถ้าคุณชอบดูคลิปดูดขี้หู อันนี้คือคลิปของคุณครับนี่ซึ่งจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบดูคลิปบีบสิวคลิปดูดขี้หูมากนี่ไม่เคยดูเลยวันนี้จะขอลองดูสักครั้งว่าการดูดขี้หูมันคืออะไรไป
ส่งการบ้านกับแอดเหลืองกลับมาแล้วจ้ะวันนี้นะคะคอนเทนต์เราก็ยังคง keep ธีมโรงพยาบาลจากคราวที่แล้วเราคุยเรื่องหมอกระดูกแต่วันนี้เราจะเป็นหมอหูคอจมูกจ้ะคือช่วงนี้ผมไปอ่านมาคนอะเถียงกันเรื่องขี้หูว่าเราอะจะต้องดูแลรักษามันยังไงจะต้องแคะมันไหมแล้ว
อันนี้จริงเลยนะเพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วขี้หูแบบควรแคะไม่แคะควรดูดไม่ดูดควรล้างหูไม่ล้างหูอยากรู้มาก
วันนี้ก็เลยนัดคุณหมอมาคุยไปไปหาคุณหมอกันจ้ะ
ซึ่งในวันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลสุขุมวิทโรงพยาบาลนี้นะครับอยู่ติด บี ที เอส เลยอ่าระหว่างรอคุณหมอีเนี่ยก็ได้เห็นวิวเมืองเห็นวิว
วิวด
บี ที เอส ด้วยนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
คือวันนี้ค่ะหนูจะมาเป็นตัวแทนของคนดูทางบ้านที่เขามีปัญหาเรื่องของขี้หูเราควรแคะหรือไม่ควรแคะคะ
โอเคเบื้องต้นเรามารู้จักหน้าที่ของขี้หูก่อนละกันเนาะจริงๆขี้หูมีประโยชน์ไม่ใช่ว่าฟังดูแล้วเหมือนจะสกปรก
จ้ะ อืม
ก็คือมีมีประโยชน์อย่างแรกเลยก็คือรักษาสมดุลในช่องหูของเรา
สมดุลในช่องหู
ป้องกันสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นแมลงขี้ฝุ่นหรืออะไรที่จะเข้าไปในช่องหูของเราที่จะไปโดนแก้วหูเราได้แล้วก็จะช่วยป้องกันพวกเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราในช่องหูก็คือมีประโยชน์แต่ในกรณีที่มันมีมากเกินไปมันก็จะทำให้เรามีอาการหูอื้ออย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมาให้หมอตรวจดูเบื้องต้นก่อนว่าเออมีปัญหาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรจริงๆไม่ควรจะแพ้เอง
อืม
สรุปคือไม่ควรแคะเองนะอย่างที่หนึ่ง
อ๋อใช่แล้วแล้วแล้วเรื่องถ้าสมมติว่าเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วรู้สึกว่ามีน้ำขังอยู่ในหัวคุณผู้ดูเป็นปะอันเนี้ยมันพอเช็ดออกได้ไหมครับ
ปกติช่องหูของคนเราเนี่ยค่ะหนึ่งส่วนสามด้านนอกมันจะมีขนตรงบริเวณนี้เราสามารถโดนได้ไม่เจ็บเหมือนผิวหนังเหมือนมือเหมือนอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปก็คือเป็นผิวแบบนี้แต่ถ้าเราแยง cotton bud ลึกเกินไปกว่านี้ตรงเนี้ยเส้นประสาทมันจะ รับรู้ความเจ็บปวดคนละแบบคือเข้ามาก็จะเจ็บจี๊ด
อืม
อืม
อ่ายิ่งถ้าไปโดนแก้วหูเนี่ยก็คือจะจี๊ดเลยคือถ้าเราแหย่เกินเข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดันขี้หูเข้ามาด้านในหรือว่าไปโดนตัวตำแหน่งแก้วหูทำให้แก้วหูทะลุหรือติดเชื้อได้
แล้วขี้หูเนี่ยมันแบบมันกี่ประเภทอะคะคือเห็นคนชอบพูดกันว่าแบบมีขี้หูอ่อนขี้หูแข็งอะไรเงี้ย
สรุปคือ cotton bud ไม่ควรไปแยงลึกๆเนาะระวัง
ก็ประมาณนั้นก็คือมีทั้งแห้งทั้งเปียกหรือว่าแบบแต่ละเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะภายในช่องหูของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ
และไอ้พวกหนูเห็นนะแบบคนที่เขาชอบแบบไอ้ไอ้พวกจะงอยเล็กๆที่เขาไปแคะ
โหนั้นพี่ชอบมากเลยนะมันมากเลย
อ๋อไอ้อย่างนั้นอย่างนั้นก็คือไม่ควรเหมือนกัน
ไม่ควรเหมือนกัน
อ้าวไม่ได้หรอ ที่เขียนเล่นไหนงี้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 ไม่ได้หรอ ความมันในวัยเด็ก
จริง
มันมากเลย
เพราะเราไม่รู้ว่าขี้หูของเรามันอยู่ตรงช่องตรงตำแหน่งไหนเราอาจจะไปโดนไปเกี่ยวเอาแก้วหูหรือดันขี้หูเข้าไปข้างในทำให้เวลามาโรงพยาบาลหรือมีอาการติดเชื้อมาเนี่ยเวลามาทำความสะอาดจะปวดมาก
<laughs> ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะครับหรือว่า
หนูคือหนึ่งในนั้นแหละ <laughs> งั้นมาลองดูวิธีแบบดูดขี้หูจริงๆเลยดีกว่า
อ่า เอา
ซึ่งนี่ถูกต้องตามหลักการแพทย์ถูกไหมดูได้เอาล่ะ
เริ่มจากการส่องกล้องนะครับให้คุณหมอเนี่ยเช็คหูข้างในกันก่อนเลยดีกว่า
ปกติคนมาแคะขี้หูบ่อยไหมอ่ะ
ตื่นเต้น
ก็มีทุกวัน
นี่นะคะทุกคนเขาก็จะส่องกล้อง โอ้ประสบการณ์ดูรูหูตัวเองครั้งแรก
โอ้
อ๋อโอ้ข้างในมันเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย อันนี้อันนี้ถือว่าเยอะไหมครับคุณหมอหรือว่าปกติหรือหรือหรือไม่มี
จริงๆไม่เยอะนะ
ปกติต่อคนใช้เวลาแคะประมาณกี่นาทีเหรอ
อ๋อแล้วแต่ลักษณะขี้หูเลยถ้าแคะง่ายก็แป๊บเดียวสิบนาทีเลยอะค่ะแต่ว่าถ้ายากก็แคะเป็นชั่วโมง
โอ้โห
เพราะว่าบางทีบางคนเก็บไว้นาน
อ่า
เอาตันอะไรอย่างเงี้ย
ไว้นาน ไปแคะขี้หูกันจ้า
เอาละถึงเวลาแคะขี้หูกันแล้ว
นี่นะคะห้องเป็นแบบดูสบายสุดๆค่ะทุกคนเตียงน่ารักมาก
ซึ่งจากภาพรวมนะครับดูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่เอาจริงๆมาดูจักรจี้นะว่าปะเคยมีคนมาทำแล้วดิ้นไม่หยุดบ้างไหมครับคุณหมอ
มีส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็กนะคะ
อ้าวตายแล้ว แล้วเคยมีคนแคะๆอยู่แล้วเขารับไปเลยไหมคะ
อ๋อมีก็มี
อ่าอาการยังไงนะอันนี้คือง่วงใช่ไหมฮะ
เสียงดังนิดนึงนะคะ
นะคะ
และเข้าไปแล้ว คุณหมอจะใช้เครื่องดูดนะครับค่อยๆจัดการขี้หูของเราความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเหลือง
ตอนดูดนะเหมือนแบบเย็นหนึ่งลูกตา
คุณหมอบอกว่านะครับหูของแอดเหลืองเนี่ยแห้งมากๆเลยนะครับจนมีเศษผิวหนังเนี่ยลอกออกมาตอนที่คุณหมอแคะด้วยคุณหมอเลยต้องหยอดน้ำยาเข้าไปนิดนึงเพื่อให้แบบมีความหล่อลื่นและก็มีความชุ่มชื้นครับ
แต่มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะมันรู้สึกเหมือนสะอาดเลย
ข้างไหนที่อื้อ
จากข้างนี้
น่าจะเป็นอื้อกล้องนะ
อื้อกล้อง
อื้อกล้อง
อืมหรืออาจจะ
คืออะไรอ่ะ
เหมือนกัน
ภูมิแพ้เพราะหนูจะชอบเป็นตอนตื่นนอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้หนูเคยเห็นเขามีขายแบบยาที่ไว้หยอดให้ขี้หูมัน
อ๋อถ้าได้
นิ่มลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ก็บางทีหยอดให้นิ่มแล้วก็ไหลออกมาเองได้แต่ว่าบางทีถ้ามันขี้หูเยอะมันอื้ออะถ้าเราหยอดมันก็อื้อไปเลย
ก็คือถ้าเอา safe จริงๆไงก็คือควรมาหาแพทย์
ใช่คือถ้ามันอื้อมากก็ควรมา
อุ้ย หู อย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้เป็นขั้นตอนการทายานะครับดูไปเนี่ยจักรจี้แทนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าหูแห้งมีวิธีดูแลรักษายังไงไหมอะคะคุณหมอ
จริงๆยิ่งปั่นยิ่งยิ่งแห้งอะค่ะถ้าคันมากมาให้หมอทายาให้ก็ได้จ้ะ
อ่า
และหลังจากทายาคุณหมอก็ให้ลองทดสอบอะไรบางอย่าง
ลองบีบจมูกแล้วเป่าลมออกหูเนี่ยค่ะอ่ะเป่า ไม่ออกโอเค กำลังพยายาม
หรือผิดที่หนูเป่าผิด
ปกติปิดจมูกปิดปากเป่าลมออกหูมันจะได้ยินเสียงพลึบ ออกไหม
อุ้ยดังดังดังจริงๆดังจริงๆโอ้
แม้แต่คนคนดูทั้งบ้านก็คือนั่งบีบจมูกกันอยู่นะคะอ่ะพี่โค้ดลองบีบจมูกแล้วเป่านะพี่โค้ดนะ
คือ
ซึ่งผมลองแล้วนะครับและได้ยินจริงๆถ้าคุณผู้ดูลองทำตามและได้ยินเสียงกึ๊บเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติครับผม
โอเคเรียบร้อยค่ะ
อุ้ยไวมากค่ะ
อ่ะดูเหมือนจะเสร็จแล้วกลับไปฟังแอดเหลืองเนี่ยรีวิวกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ดูป่ะ
รู้สึกสะอาด
รู้สึกสะอาดอะรู้สึกแบบ recap นะคะอย่าไปหาแคะนะคะที่หูถ้าสมมติปล่อยจนอื้อมาหาคุณหมอนะจ๊ะทำเบามากจ้ะสบายสุดๆนั่นแหละจ้ะพี่โค้ชจ๋าตรวจการบ้านด้วยนะจ๊ะ
นี่คือการดูดขี้หูนะครับของแอดเหลืองนะครับซึ่งบอกเลยว่าอยากไปทำมากเลยตอนทำสนุกปะ อยากไปโดนทำบ้างเลยอะในฐานะเป็นคนที่น้ำในหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ชอบเป็นโรคบ้านหมุนนะก็ฝากไว้นะครับใครที่อยากจะแคะหูอยู่บ้านกับผู้ใช้ cotton bud ระวังนะอย่าไปแคะลึกถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหูอื้อไม่ได้ยินอะไรพบแพทย์นะครับ